ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะ สวัสดีค่ะ หนูแย้มจะมารีวิว
ไม่ใช่รีวิวค่ะมาขาย
ไอศครีม
วันนี้จะเปิดร้านขายไอศครีมนะคะ ไอศครีม อันนี้แม่ปุ๋ยบทบาทสมมุตินะคะ อันนี้เป็นออบีที่เล่นเหลือนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มไม่แพ้ เล่นแล้วล้างมือด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นครีมทาผิวนะคะ นี่เอาให้เขาเป็นขายไอศครีม DIY เริ่มได้เลยค่ะ คุณแม่ขอไอศครีมคนละ1ถ้วยนะคะ ได้ไหมคะมาแล้ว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 ลองสิอันลองอันใหญ่นี้สิ หยิบมาก่อนดิ อู้อู้อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เดี๋ยวคุณแม่กดให้หนูยิ้มดีกว่าเนาะ
หนูยังได้นะแม่
อันนี้ไม่ค่อยมี แม่กดอันนี้คุณแม่จะกดให้หนูยิ้มนะคะหนูยิ้มเขากดมันไม่มีแรงพอที่จะกดได้
หนูยังมีแรงแล้ว
นี่
แม่ขอทำหน่อย แม่ขอทำเองหน่อยขอหน่อย
ค่ะ หนูยิ้มตกแต่งได้เลยค่ะเอาช้อนตักท็อปปิ้งใส่ได้เลยนะคะ
จริง
โอ้สวยมากเลย สวย
แม่มันหล่นอ่ะ
มันหล่นตรงไหนคะ
ตรงนี้
หยิบ สวยมากเลยค่ะเอาใส่
แม่มันเปื้อนอ่ะ
ถ้าหนูยิ้ม
สวยมากเลยค่ะลูก
ก็จะไปทำอะไร
เดี๋ยวคุณพ่อไปรับเอกสารแป๊บนึงเดี๋ยวมานะคะ
คุณพ่อ
ก็หนูแย้มไปกดเองแล้วไม่ เปื้อนก็ช่างมันสิลูกมันเป็นแค่นี้เฉยๆค่ะช่างมันปล่อยมันเลยค่ะ ดุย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 โอเค
มันเยอะเกินไปแล้ว
เปลี่ยนอันใหม่ ต่อไปสีส้ม ดุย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  สีส้ม
โอ้โหมันกระเด็น
ค่ะ ต่อไปนี้คุณแม่ใส่ให้หนูแย้มนะคะ
แม่อยากทำเอง
อ๋อเดี๋ยวจะทำเองเหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวออบิดไม่พอนะคะเหลือแค่นี้นะคะสองอันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ หนูแย้มกดอันนี้ใส่ก่อนไหมคะ
มาอะไร คะ
เสร็จหรือยังคะ ช้อนตักแล้วมาให้แม่ค่ะขอหน่อยค่ะเมื่อกี้คุณแม่สั่งถ้วยหนึ่งนะคะ
แม่คุณพ่อขับรถไปแล้ว
ค่ะใครไอศกรีมเสร็จแล้วบ้างคะคุณแม่สั่งหนึ่งถ้วยค่ะ ของหนูยิ้มเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะไอศกรีมของหนูยิ้ม
กิน
โอ้โหน่ากินมากเลย โอ้เดี๋ยวคุณแม่ตักกินแล้วนะ โอ้โหราดท็อปปิ้งน่ากินจังเลย ยำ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  ตักกินกันนะยำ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  ยำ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  กิจกรรมนี้นะคะทำให้เขาได้มีสมาธิมากขึ้นเพลิดเพลินนะคะเหมือนเล่นขายของเลย อันนี้นะคะ โอ้โห โอ้โห ดูสูงมาก นี่หนูแย้มทำเองเลยนะคะ สูงมากเลย ตรงนี้นะคะใส่ไหม
ดูนะ
โอ้ตอนนี้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่ขอซื้อ ไอศกรีมถ้วยใหญ่นี่เลยค่ะเท่าไหร่คะ
1 บาท 515
อะไรนะ
1 บาท 515
1 บาท 515กี่บาทเนี่ย ขอซื้อค่ะ จับได้ไหม ยกมาเลย ได้ไหม เสร็จแล้วล่ะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ไอศครีมของหนูแย้ม น่ากินมากๆเลย อุ้ย หนึบหนึบ
ดิว
หนึบหนึบ
ดิวดิว
ใช่
ดิวดิว
ลองตักสิ
ดิวดิว ลอง
โอ้โห โอ้
แม่เดี๋ยวขอลองตักดูหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ ลูกตัก เล่นได้เลยนี่ของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
โดนัท
อันนี้นะคะ แม่ปุ๋ยไม่มีเจตนาที่จะสิ้นเปลืองเอาของใช้มาเล่นนะคะ อันนี้อยากให้เขาได้เรียนรู้บทบาทสมมุติหลายๆอย่างนะคะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนวิปครีมนะคะ
โอ้ โอ้
มาสิมาสิ มาเล่นตักแล้วแย้มมาเล่นตักสรุป
โดนัทยืย
เอาแล้วก็ลูกเล่นตักเลย
ยืยยืยหมดเลยดูนะ
เล่นตักเลยค่ะลูกตักเลยตักเลย
ยืยยืยยืย โดนัทเดี๋ยวขอถ่ายเพิ่มหน่อยนะแม่
ค่ะโอ้โหฟูมากเลย นุ่มๆสโลว์ไหมเกี่ยวไหม
นี่นมสโลค่ะ แม่อันนี้อะไร อันนี้
อันไหนคะ
อันนี้
อ๋อ เครื่องหมายอันนี้นะคะ เครื่องหมายห้ามใกล้ไฟนะคะ เดี๋ยวมันจะระเบิดนะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
ค่ะ ขอไอศครีมองุ่นยังไม่ได้เลยนะคะ ไอศครีมองุ่น ใครรู้บ้างไอศครีมองุ่นอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงนี้
ขอหน่อยค่ะ ขอหน่อยค่ะ
แม่ไอศครีม
ไอศครีมองุ่นนี่นะคะ นี่ไง
มะนาวด้วยไอศครีมมะนาวด้วย
โอ้ ไอศครีมองุ่น
ไอศครีมมะนาวด้วย
ไอศครีมมะนาว
ไอศครีมสตรอเบอรี่บ้าง
ไอศครีมอันนี้สีฟ้า ไอศครีมรสมิ้นท์
ไอศครีมรสมิ้นท์ด้วย
เห็นไหมตักจากถ้วยสีฟ้ามาช้อนสีฟ้าแล้วจะแต่งให้มันเป็นไอศครีมรสมิ้นท์ ต่อไปไอศครีมอะไรอีกยังไม่ได้
เดี๋ยวเอาสีชมพูจาก
สี
อันเขียวมา
เขียวรสอะไรคะ อันนี้สีชมพูเหรอคะรสอะไร
รส แอปเปิ้ลเขียวค่ะ
แอปเปิลเขียว
สีชมพูรสอะไรก็ไม่รู้เลย
รสสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ
สีชมพูเป็นนมปู
สีส้มรถ ส้ม
รสส้ม โอ้โห ตอนนี้ร้านขายขนมเค้กขายไอศครีมเละเทะไปหมดแล้วใช่ไหม ขายได้กี่ถ้วยแล้วคะวันนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ค่ะ
โอ้โห เยอะมาก
ธรรมดานี่
โอ้โห ตอนนี้ ไอศครีม เละเทะไปหมด ขยำขยำ
ท็อปปิ้ง
อ้าว ทำไมร้านขายไอศครีมเป็นแบบนี้ซะละ
ขอปิดร้านก่อนนะคะ
ขอตัวไปล้างตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ